สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกๆ คนเด้อครับ วันนี้ผม TUTA Farm นะครับ สิพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งวิถีชีวิตนะครับ มาอัปเดตเบิ่งนะครับว่าของเฮานะครับ ที่เฮาได้ปลูกหญ้านะครับ มีการบริหารจัดการนะครับ โดยการปล่อยพื้นที่ว่างนะครับ ให้งัวได้มีการแทะเล็มนะครับ บวกกับการปลูกหญ้านะครับ ที่เป็นหญ้าหลากหลายชนิด หลากหลายสายพันธุ์นะครับ บ่ว่าจะเป็นหญ้าใน หญ้าเนเปียนะครับ หญ้าหวาน หญ้าแพงโกล่านะครับ หญ้าลูซี่นะครับ ปลูกให้มันหลากหลายชนิดหลากหลายสายพันธุ์นะครับ เพราะว่าหญ้านะครับก็จะมีการเจริญเติบโตที่แตกต่างกันนะครับ คันแต่ละฤดูกาลก็จะมีการเจริญเติบโตที่แตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยต้องมีการปลูกหญ้าให้หลากหลายชนิดหลากหลายสายพันธุ์นะครับผม นี่ครับคือวิถีชีวิตนะครับของเฮานะครับที่มีการปลูกหญ้าแล้วก็ตัดหญ้าให้งัวกินนะครับ งัวของเฮาก็ค่อนข้างที่จะกินดีนะครับ แข็งแรงสมบูรณ์นะครับผม อันนี้คือเฮาให้หญ้า 100% นะครับ ผลที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับผม งัวก็กินดีนะครับ กินเก่งนะครับ นี่นะครับ งัวของเฮาก็ค่อนข้างที่จะเชื่องๆ นะครับ จับได้บายได้นะครับ กินเสร็จแล้วนะครับ งัวก็จะนอนพักนะครับผม อันนี้ครับเป็นงัวน้อย 2 เดือนนะครับ ค่อนข้างที่จะยังกินทันได้เก่งปานใดนะครับ กำลังหัดเรียนรู้นะครับ จากรุ่นใหญ่นะครับผม งัวทุกตัวนะครับ จะเป็นงัวเอฟทั้งหมดแล้วนะครับ แต่ว่าเฮาบ่ได้จดเบอร์หรือตีเบอร์นะครับ มันก็จะ เพราะว่าเฮาใส่พ่อพันธุ์คุมฝูงที่เป็นงัวบราห์มันเลือดร้อยนะครับ แล้วก็รับผสมพันธุ์นะครับ คันงัวเป็นสัดนะครับ เฮาก็จะเอาไปผสมให้กับเกษตรกรนะครับ แต่ว่าเป็นผสมโตนะครับ ที่เฮาเลี้ยงไว้นะครับ เป็นราคา 700 บาทนะครับ รับประกัน 3 เทื่อนะครับผม นี่ครับ ผลผลิตที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนลูกส่วนหลานของงัวพ่อพันธุ์ของเฮานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ งัวก็กินดีกินเก่งนะครับ กินจนหมดแล้วนะครับผม เมื่อกินหมดแล้วงัวก็จะหาหม่องนอนต่อครับ ทีนี้ครับ นี่นะครับ พี่น้องก็ลองสังเกตเบิ่งนะครับผม อันนี้ก็เป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะครับ ที่เราใช้ในการผลิตลูกนะครับ เป็นงัวที่เราบ่รู้ต้นสายปลายเหตุมานะครับผม ก็เลยตีเป็นงัวไทยใหญ่นะครับ เพราะว่าแม่นะครับก็ลักษณะเป็นงัวไทยใหญ่นะครับผม แม่อยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้คือลูกนะครับ ลูกอะ พ่อพี่น้องเบิ่งครับ การส่งลูกของแม่ตัวนั้นนะครับ ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับผม ให้ลูกหนาลูกใหญ่ดีนะครับผม นี่ครับพี่น้องก็เบิ่งนะครับ นี่แหละครับ อันนี้คือเราเลี้ยงงัวโดยใช้หญ้า 100% นะครับ พี่น้องก็เบิ่งนะครับ โครงสร้างของงัวที่ได้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ หนาดีนะครับผม ส่วนตัวนี้เป็นน้องนะครับ น้องก็ให้ลูกนะครับผม ให้ลูกแล้วนะครับ ก็เลยค่อนข้างที่จะผอมนะครับผม นี่ครับ แม่นะครับก็เลี้ยงให้ลูกนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้นะครับ ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ คันพี่น้องถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ TUTA Farm ด้วยครับ ขอบคุณครับ